มาดูข่าวดีสำหรับลูกหนี้ดีที่มีวินัยบ้างครับ ธนาคารออมสินได้จัดของขวัญปีใหม่ปี 68 ให้กับลูกค้าธนาคารภายใต้โครงการ วินัยดีมีเงิน ด้วยการมอบเงินของขวัญพิเศษรายละ 1,000 บาท ให้กับลูกหนี้ที่ใช้บริการสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน 200,000 บาท มีประวัติชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า 3 ปี ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์ และมีสถานะหนี้ปกติ คือค้างชำระไม่เกิน 30 วัน ธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชี ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 68 เฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นชื่อตัวเอง ยกเว้นบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์และบัญชีร่วม ที่กดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่ 31 มกราคม 68 แล้วก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ จะได้มอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกค้าลูกหนี้ที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้ที่ดีนำไปใช้เป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ หรือใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่